Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละคร รักนี้ต้องอิมโพรไวส์ เรื่องราวของอันโต้นักศึกษาคณะเอกดนตรี กีตาร์แจ๊ส ลูกชายของอดีตศิลปินดังที่กำลังจะเรียนจบ และตั้งเป้าหมายว่าจะไปศึกษาต่อและไปใช้ชีวิตเป็นนักดนตรีแจ๊สอยู่เมืองนอก แต่แล้วชีวิตของเขาก็ต้องพลิกผันขนาดใหญ่เมื่อเขาไม่ได้ทุนการศึกษาที่ตั้งใจ อกหักเลิกกับแฟน ตกงานจากการเล่นดนตรีในโรงแรมหรู และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ได้ทราบข่าวว่าพ่อของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ นั่นเป็นเหตุที่เขาต้องกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมงานศพของพ่อ และรับมรดกชิ้นใหญ่ที่เขาไม่เคยอยากได้ นั่นคือบาร์แจ๊สเล็กๆที่เชียงใหม่ มีชื่อว่า Out of the Blue โดยที่เขาทำอะไรไม่เป็นเลย ยกเว้นเล่นกีตาร์ นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาต้องยืมมือผู้อื่นมาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นซอน น้องสาวที่เกลียดพี่ชายที่ไม่เคยกลับมาดูดำดูดีที่บ้าน น้าหมูมือเบสของวงที่คอยสอนประสบการณ์ชีวิตดีๆให้ นายรูเมทของเขาที่มหาลัยที่เข้ามาช่วยเหลือเมื่อร้านขาดวงจะเล่นต่อ คุยสาวนักเปียโนเพื่อนม.ปลายที่แอบชอบอันโต้มาตลอด และขวัญหญิงสาวปริศนาจากกรุงเทพที่จับพลัดจับผลูมาช่วยทำร้านนี้ต่อโดยบังเอิญแบบตั้งใจ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อันโต้และพรรคพวกจะนำพาร้านแจ๊สเล็กๆร้านนี้ฝ่าฟันอุปสรรคนานาไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ติดตามชม รักนี้ต้องอิมโพรไวส์ ออกอากาศวันที่ 27 มีนา 2564 ทุกวันเสาร์ เวลา 19.00น.ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกัลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.